คำเตือน ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องหนองแสงชาเนลเนาะพี่น้องมาเจอกันนะครับ อีกครั้งหนึ่งสำหรับมื้อนี้นะครับ พ่อพี่พ่อน้องตรงกับวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายน พฤษภาคม 2568 โอ้ย อยากไปแต่ล่วงไปแต่เดือนมิถุนาพี่น้อง มันจะฮอดวันที่ 1 ไวๆ คือใดบุ <laughs> นะครับ เอาก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ หาลางเทื่อมันก็ล่วง มันก็เขาเอิ้นว่าหยัง มันรั่วนะครับ ภาษากลางเขาว่ามันรั่ว <laughs> เนี่ยก็บ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะ เป็นธรรมดานะฮะ ลางเทื่อมันก็ลืม มันก็เป๋อเป๋อเปิ้นเปิ้นอยู่ หาลางเทื่อก็ได้นะครับ อ่ะ ก็มื้อนี้ก็นำแนวทางนะครับ สองอาจารย์กันแล้วกันนะครับ สองสำนักมาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับ ซึ่งก็ห่างๆ ลงทีนึง แต่ว่าในคลิปนี้แอดเห็นว่าคือจังส่งคืออยู่นะครับ ก็เลยขออนุญาตนำมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ สำหรับงวดนี้นะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกัน ขอบพระคุณ FC แฟนช่องทุกๆ คนที่ให้การสนับสนุนโดยการกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะนะครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดติดตามไว้นะครับ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้นำเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกันนะครับ เอากะคำเตือนนะ คำเตือนสำหรับทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนแล้วแต่มีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ จังซี่ล่ะพี่น้อง คำเตือนหาเทื่อก็ลืม <laughs> คิดบ่ออกหาเทื่อก็ได้นะครับ สิเว้าหยังเนาะ แต่ว่าก็มีพี่น้องเด้ แต่ว่าหัวข้อก่อนสิเข้าเรื่องเข้าราวก็มีคำเตือนอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ก็บ่ว่ากันนะครับ มาเบิ่งงวดนี้นะพี่น้อง มาเป็นของ เอาเป็นของแอดใบเขียวก็แล้วกันนะครับ แอดใบเขียวเนาะพี่น้องเนาะ แอดใบเขียวงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะครับ แอดใบเขียวเด้อพี่น้องเด้อ แอดก็ลงแน่บ่ลงแน่สำหรับแอดใบเขียวก็ได้ หางเทื่อก็เพิ่นบ่ปล่อยมาจั่งซี้แม่พี่น้องก็บ่ได้ลงเนาะพี่น้อง หางเทื่อก็ได้นะ หางเทื่อก็เพิ่นปล่อยมาก็ลง แต่ก่อนก็มีได้ลงประจำอยู่เด้นะครับ แอดใบเขียว แอดใบฟ้านี่นะครับ ลงประจำ แต่ว่าช่วงระยะหลังๆมาเนี่ยจักเป็นจั่งใดนะครับ ก็บ่ค่อยมาปานใดนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแอดใบเขียวนะครับ แอดใบเขียวงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะครับ แอดใบเขียวให้มาที่ 3 ตัวบนฟ้านะครับ ให้มาที่ 709 708 707 นะครับ มันสิมาบ่พี่น้องนะครับ สองตัว สองตัวลงล่างนะพี่น้องเนาะ ให้มาที่ 27 39 57 แล้วก็ 868 นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ โอเคพี่น้อง โชคดีจงเป็นโชคดีครับพี่น้องนะครับ ขอให้โชคดีครับพี่น้องเพิ่นว่า แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอกันเอาไว้สำหรับแอดใบเขียวนะครับ หวยใบเขียว เลขใบเขียวนี่แหละนะครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง สำหรับแอดไปเจอมาก็นำมาให้พี่น้องได้พิจารณาได้เบิ่งกันนะครับ หาชื่นชอบ หาชื่น หาชอบ หามัก อันนะครับ ก็สามารถจัดไปได้นะพี่น้องเนาะ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าซื้อสลากแต่เพียงน้อย ใช้สอยอย่างประหยัดนะ จะบ่ขาดอัตคัดเงินทองนะครับ คำเตือนจากทางกองสลากนะครับ อ่ะ ลองดูพี่น้อง 09 09 มันก็มาเด้บางหันนะครับ แต่ว่าก็บ่แน่เด้ ทุกอย่างเป็นไปได้เสมอเนาะ มันก็บ่มีคำว่าล็อก บ่มีคำว่าเลขอั้น บ่มีคำว่าเลขหยังก็เลขอั้นมีพี่น้องเนาะ เลข แต่ว่าเลขที่ว่าเลขดับ เลขดับบ่มีพี่น้องเนาะ ในกองสลากไม่มีเลขดับ เพราะว่าลูกฟุตบอลแต่ละอัน อันหมุนเพิ่นก็ใส่ 10 อัน 10 อัน <laughs> นะครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง สำหรับแนวทางแอดใบเขียวนะครับ 79 709 708 707 นะครับ สองตัวลงล่างให้มาที่ 27 39 57 แล้วก็ 68 นะครับ เอา โอเคนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยจั่งเบิ่งอีกทีหนึ่งนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปจักหน่อยหนึ่งกันพี่น้องนะครับ เอาลงไปจักหน่อยหนึ่งนะครับ สำหรับแอดใบเขียวพี่น้อง ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับพี่น้องนะครับ ก็สิเป็นโชคเงินนะครับ โชคเงินเนาะนะครับ อาจารย์โชคเงิน เพิ่นให้แนวทางมา แอดเห็น แอดซ้อมเบิ่งสามงวดแม่พี่น้อง เข้าติดต่อกันสามงวด ก็เลยว่ามันคืออยู่เด้ล่ะ ก็เลยจับมาให้พี่น้องเฮาได้พิจารณาเบิ่งนะครับ สำหรับงวดนี้เป็นงวดแรกที่แอดมานำลงช่องเนาะพี่น้องเนาะ นำลงช่องหนองแสงชาแนลนะครับ ก็พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ อีกอันหนึ่งประชาสัมพันธ์นะครับ ประกาศประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องผู้เพิ่นฝันแม่นฝันคิวฝันดีฝันเด่น หรือว่าได้คิดคำนวณจากสถิติ คิดคำนวณตาม เคยคำนวณมานะพี่น้องหรือว่า เลขปู่เลขวัดเลขว่าเลขวัดป่าวัดบ้านนะครับหรือว่าผู้ใดกะยาที่ว่า อยากแบ่งปันนะครับอยากแบ่งปันเนาะอยาก ให้พี่น้องเฮาร่ำรวยนำกันสิก็ยินดีด้วยพี่น้องเด้อ 0872304982นะครับสามารถโทรมาได้นะพี่น้องเนาะหรือว่าสิคอมเมนต์ใต้คลิปมาแอดก็สิ นำมาพิจารณานำมาออกอากาศหรือว่านำมา แบ่งปันพี่แบ่งปันน้องให้โชคๆมันมานำกันจังซี่แม่พี่น้อง สำหรับ โชคเงินรอ <laughs> นะครับตัวย่อนะครับโชคเงินรอนะครับเป็นชื่อ เพิ่นเนาะ ให้มาที่ วันที่1มิถุนายน2568นะเพิ่นเข้ามา 2-3 งวดแล้วพี่น้อง ยังก็72 72หลอก27บ่ถึง227เนาะมันเพิ่นก็เข้านะครับต่อมาก็เป็น09เข้าตรงๆ นะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็น งวดที่ผ่านมาเนี่ยแม่ยังก็ไอ้006นะครับก็เข้าตรงๆนะครับ เอาก็พิจารณาเลยพี่น้องเด้อ พิจารณาเอานะครับ เดี๋ยวแอดสิบอกสู่ฟังนะครับ งวดวันที่1มิถุนายน2568นะครับ เด่นไปที่ เพิ่นให้มาที่5กับ8นะพี่น้อง5กับ8เด่นไปที่8นะเม็ดเดียวคือ8นะครับจับชุดที่51 56 50 81 86 80พี่น้องนะครับอันนี้คือแคปหน้าจอไว้แล้วพี่น้องเด้อผมแอดก็สิพยายามเบากบเสียงเพราะว่ารถโฆษณานะครับมาแล่นมาหน้าบ้านนะครับ <laughs> นะครับเพิ่นเปิดร้านใหม่เพิ่นโฆษณามากก็จังไดก็ต้อง ขออนุญาตเบากบเสียงเพิ่นนะครับกบเสียงเพิ่นนะครับเพราะว่า หากว่า มันเสียงเขาเล็ดลอดเข้ามาก็ต้องขออภัยพี่น้องนำแน่เนาะพี่น้องเนาะมันก็เฮียนไกลทางพี่น้อง บ้านไกลทางจังซี่แหละนะครับขออนุญาตลงไปจักหน่อยนึงเอาเดี๋ยวเพิ่นก็ไกลพี่น้องน้อยเพิ่นก็ไกลนะครับเอาเดี๋ยวเพิ่นก็ไกลเช่นเอาว้ายพี่น้องเอ้ย ครับนี่ก็คือแนวทางเนาะแนวทางของโชคเงินรอ <laughs> โชคเงินนะครับแอดโชคเงินก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะ เห็นแอดเห็นมันเข่าเห็นเพิ่นเข่าดูก็เลย นำมาให้พี่น้องเฮาได้พิจารณาได้เบิ่งได้ชมกันกันหน้านะเพราะว่า งวดที่ผ่านมา3งวดนะครับ72มีตัวอะไรเนี่ยล่ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเด้อแต่ก็ลืมเด้อฮะเที่ยก็ได้ นะครับ มี27นะครับ27กับเข่าพี่น้อง27ไปไหนมาที่72มันก็ออกตัวกลับเนาะ27แล้วก็06กับเข่างวดที่ผ่านมา09ตรงๆนะครับงวดวันที่16พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็เข้ามา09งวดนี้เป็นงวดที่4แอดก็เห็นบาบ้าบาเทื่อมัน เป็นโชคเป็นหมานติสนอกก็เลยเอามาให้พี่ให้น้องเฮาได้พิจารณากันลองเบิ่งนะครับ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิจัดหรือบ่จัดก็เรื่องของพี่ของน้องนะครับ หากว่าไว้เบิ่งฟังเบิ่งซะก่อนนะครับ บ่ทันได้ออกคลิปจักเทื่อ บ่ทันได้ออกช่องนี้เทื่อก็บ่ทันได้ซื้อก็ได้นะพี่น้องเนาะ บ่ทันได้เบิ่งก็ได้ พิจารณาเบิ่งก็ได้นะ เอาไว้เบิ่งไว้เป็นแนวทาง เบิ่งไว้เป็นเล่าๆ บาดเทื่อมันเข้ามันหยังก็จั่งค่อยจัดไปงวดต่อๆ ไปนะครับ ขออนุญาตลงไว้แป๊บหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งสถิตินะครับ ย้อนหลังนะพี่น้องเนาะ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ สำหรับท่านที่นะครับ ยังไม่เพิ่งจะเข้ามานะพี่น้องเนาะ ใบเขียวนะครับ แอดใบเขียวงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะครับ เพิ่นให้มาที่ 709 นะครับ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้เด้อ แคปหน้าจอไว้นะครับ เพราะว่าเป็นรอบสุดท้าย เพราะว่าจากนี้ไปแอดก็สิได้ลงเวทีลงฮ้านไปนะครับ ไปทำธุรกิจ เฮ้ย ทำธุรกิจไปนะ เฮ็ดธุระธุรังซั่นดอกเนาะ <laughs> นะครับ โอ้ยเนาะ พัดลมก็ได้นะครับ ใบเขียวนะครับ แอดใบเขียวให้มาที่วันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะครับ ให้มาที่ 709 708 707 นะครับ สำหรับสองตัวลงล่างให้มาที่ 27 39 57 และก็ 68 นะครับ พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าแอดมักคันมา 6 เนี่ยมักมักเด้นะครับ หรือว่าก็ 6 สิกลายเป็น 9 9 สิกลายเป็น 6 บ่ พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้า 09 มันก็ตัวเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ตัวที่ออกผ่านมาบ่หันนะครับ งวดนี้สัญจรที่จังหวัดบึงกาฬสิเป็นจังไดพี่น้อง ขอบคุณหลายกันแล้วกันนะครับ มาต่อไป ต่อไปเลยนะครับ เป็นของโชคเงินรอนะครับ โชคเงินนะครับ แอดโชคเงินนะครับ ให้มาที่ 5 กับ 8 นะครับ เด่นไปที่ 8 นะครับ 5 จับชุดให้ที่ 51 56 50 81 86 80 นะครับ ขอบคุณหลายกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณทั้งสองอาจารย์นะครับ บ่ว่าสิเป็นโชคเงินรอ แล้วก็แอดใบเขียวนะครับ ขอบคุณหลายกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณอาจารย์ทุกๆ สำนัก อาจารย์แต่ละข้อมูลแต่ละสำนักนะครับ ขอบคุณ FC แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ ให้ FC โชคโชคหมานหมานเฮงๆ รวยกันแล้วกันนะครับ ไปพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ